ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมื้อนี้พรีม channel จะพาคุณผู้ชมไปเบิงเนาะค่ะเลาะเบิงเส้นหนทางนะคะถนนหนทางไปไร่ไปนานะคะไปค่ะไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะด้านหน้าจะเป็นถนนสามแยกเลี้ยวขวานะคะไปนาไอ้พรีมนะคะเส้นทางนี้เป็น ทางสร้างแล้วใหม่เนาะค่ะทางหลวงชนบทนะคะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะสร้างแล้วใหม่ไปนาไอ้พรีมเลยค่ะทางหลวงชนบทขก5096ค่ะ ไปค่ะไปนำกันเนาะค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะมื้อนี้ไอ้พรีมจะได้พาคุณผู้ชม รับชมนะคะหนทางไปนาค่ะ อัปเดตหนทางไปนาค่ะ เบิ่งเป็นจุดๆไปนะคะคุณผู้ชมค่ะมื้อนี้พรีมกะขับมอไซค์มาค่ะแถวข้างทางก็จะมีป่าอ้อยนะคะมีป่าอ้อย มีไร่มีนามีเฮียน มีเฮียนซ่านบ้านซองคนเนาะค่ะเนาะ บ้านหลังนี้เพิ่นบ่มีคนอยู่ดอกค่ะเดี๋ยวไอ้พรีมจะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งด้านหน้านี่จะเป็นห้วยค่ะลำห้วยโจดค่ะ ค่ะด้านหน้าเป็นลำห้วยโจดค่ะคุณผู้ชมค่ะ บ้านพรีมเองค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้าเฮานี่สิเป็นลำห้วยโจดเดี๋ยวไอ้พรีมจะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งลำห้วยโจดของเฮาเนาะค่ะเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นห้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นห้วยเดียว ฝั่งตะเวนออกนี่ก็เป็นห้วยเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชม ไปเบิ่งรับชม ค่ะนี่ก็เป็นลำห้วยโจดนะคะลำห้วยโจด เป็นลำเป็นห้วยนะคะเป็นห้วยน้ำที่ ไหลผ่านไหล ที่ไหลมาจาก คูน้ำใหญ่นะคะฝายน้ำโศกแสงนะคะลำห้วยโจดนี่จะ ไหล มาจาก บ่อน้ำฝายน้ำใหญ่ที่เป็น อันห้วยโศกแสงเป็นหนองโศกแสงนะคะ ฝายห้วยโจดนี่จะไหลลงมาจาก ตรงนั้นนะคะ ค่ะชาวบ้านแถวนี้เพิ่นก็ใช้น้ำ ในห้วยนี่นะคะ ทำการเกษตรค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ ทำการเกษตรเนาะค่ะก็ เป็นทางลูกรังนะคะตรงนี้เป็น คูห้วยล่ะค่ะแต่ก็เป็น หนทาง เป็นคูห้วยแต่ว่าก็เป็นหนทางไปในตัวนะคะคุณผู้ชมค่ะ เป็นหนทางที่เฮาใช้ สัญจรไปมานะคะ ในห้วยนี้ ประชาชน ชาวบ้าน โศกแสงของเฮานะคะ ก็ หาอยู่หากินได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็จะไปไกลอยู่เด้ค่ะไอพิมพ์ก็บ่ได้ จะบ่ได้พาไปเบิงเบิดดอกค่ะ เดี๋ยวจะพาไปนาเนาะค่ะเนาะจะพาคุณผู้ชมไปนา หม้องนี้เป็นทางผ่านค่ะทางผ่านที่สิไปนาก็อยากให้คุณผู้ชมได้รับชม ได้เบิงเนาะค่ะได้เบิงถึงความ ว่า แถวบ้านชนบทเฮานี่ เป็นอยู่จั่งใดเนาะค่ะ แต่หนองน้ำนี่ บ่ได้เอาไปใช้อาบเด้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ บ่ได้ใช้อาบค่ะใช้ในการเกษตรค่ะก็มีปูมีปลาชาวบ้านก็ลงหาปูหาปลาค่ะ ที่เหลียวเห็นอยู่นั่นจะเป็นท่อระบายน้ำลงไปด้านล่าง เป็นคลอง ต่อลงไปด้านล่างก็จะเป็นคูโศกแสงนะคะเพิ่นสิเอิ้นว่าคูโศกแสงแต่ละห้วยก็จะมีชื่อนะคะคุณผู้ชมนะคะ ค่ะ นะคะ ท่อส่งน้ำเนาะค่ะ ซูมให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะ ท่อส่งน้ำท่อระบายน้ำค่ะคุณผู้ชมค่ะระบายน้ำลงสู่ห้วย คูโศกแสงนะคะจะอยู่ด้านหลังเดี๋ยวพิมพ์จะพาคุณผู้ชมไปชมค่ะอยู่ข้ามถนนไปอีกฟากหนึ่งนะคะ ค่ะข้ามถนนไป อีกฟากหนึ่งนะคะ ท่อน้ำนี่ จะส่งน้ำต่อลงไปสู่คลองน้ำด้านล่างคือ คู โศกแสง คูโคกกลางนะคะ เพิ่นสิเอิ้นต่อกันจั่งซี้แหมค่ะคุณผู้ชมค่ะ บางทีไอ้พิมพ์จะเว้าอันติดๆขัดๆก็ขอกราบประทานอภัยนะคะกราบประทานอภัยคุณผู้ชมนะคะ นี่ท่อนะคะท่อที่ ท่อ คูนี่บ่มีน้ำนะคะน้ำยังน้อยอยู่ค่ะ น้ำน้อยอยู่ค่ะให้เห็น ท่อทางนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ น่าจะ มาจากท่อด้านบนนะคะท่อ นี่ปากท่อทางนี้เนาะค่ะเนาะ นี่เป็น ห้วยอีกห้วยหนึ่งเนาะค่ะ อีกห้วยหนึ่ง น้ำบ่ทันหลายค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่จะเป็นคูของห้วยก็จะเป็นหนทางสัญจรของ ชาวบ้านเนาะค่ะ ของชาวบ้านเฮานะคะคุณผู้ชมค่ะเพิ่นก็หาอยู่หากินอยู่นี่ล่ะค่ะ ฝั่งทางนั้นก็เป็น คูห้วยก็เป็นหนทางทางคนเที่ยวย่างไปนำห้วยค่ะ เดี๋ยวไอ้พิมพ์อันนี้มันเป็นทางผ่านเนาะค่ะเดี๋ยวพิมพ์จะพาคุณผู้ชม ไปนาต่อเนาะค่ะไปนาไอ้พิมพ์ต่อเนาะค่ะ อัปเดตหนทางไปนาเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่ที่เป็นนาชาวบ้านเพิ่นเนาะค่ะ กอไผ่โอ้ยแต่อ่อนซ้อน มันจะเป็นบริเวณ เป็นบริเวณของลำห้วยอยู่ค่ะกอไผ่แต่ว่ากอไผ่นี่สิแม่นของไทนาเพิ่นนี่ล่ะค่ะเจ้าของนา ตรงนี้ล่ะค่ะเพิ่นปลูกไว้เนาะค่ะเนาะนี่ทางนาไอ้พิมพ์ก็จะประมาณนี้นะคะก็อยากให้ คุณผู้ชมได้รับชมเนาะค่ะว่า แถวบ้านชนบทของเฮาอยู่กันจั่งใด หนทางเป็นจั่งใด นะคะ ก็เห็นดราม่านะคะดราม่าออก <laughs> ทางช่องทีวีทาง ช่อง YouTube หลายเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะเกี่ยวกับภาคอีสาน นี่ก็คือตำแหน่ง ภาคอีสานตอนบนจังหวัดขอนแก่นค่ะคุณผู้ชมค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปต่อค่ะคุณผู้ชม ไปค่ะเราไปต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ค่ะเราก็ชมวิวทิวทัศน์ไปนำข้างทางเนาะค่ะก็จะมีเถียงไร่เถียงนานะคะก็ชาวนาชาวไร่ชาวนาเพิ่นก็เฮ็ดไร่ช่วงนี้ก็เฮ็ดไร่เนาะค่ะ ปลูกอันนี้สิแม่นป่าถั่วค่ะถั่วลิสงค่ะก็จะมีเรือนชานเพิ่นที่อยู่นำไร่นำนาเนาะค่ะชาวบ้านเพิ่น ค่ะก็มาฮอดนาไอ้พรีมเลยเนาะค่ะจะอยู่ กิโลเมตรที่4เนาะค่ะ นี่คืออยู่ตำแหน่งของหน้าพรีมเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ ไอ้พรีมขับรถไก่บางหันไอ้พรีมได้จะย่างย้อนกลับขึ้นมาให้คุณผู้ชม เบิ่ง <laughs> เถียงนาหน่อยไอ้พรีมเนาะค่ะ เถียงนา ค่ะ มีก่อไผ่ก่อหยังล่ะค่ะพิมพ์ก็เคยอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมหลายครั้งหลายหนอยู่เนาะค่ะก่อไผ่แถวนี้ อันนี้ก็คือเป็นหนทางเนาะค่ะเดี๋ยวพิมพ์จะพาคุณผู้ชมลงไปเบิ่งอู้นทางหัวไฮปลายนาเนาะค่ะเนาะ คุณผู้ชมค่ะ พิมพ์ก็ได้พาคุณผู้ชม เบิงเนาะค่ะ เบิงถนนเนาะค่ะ เบิงหนทาง ทางมานาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวย่างเบิงเนาะค่ะ นี่พิมพ์ก็ มาหอดนา ขึ้นมาหอดนาอันทางหัวนาแล้วเนาะค่ะ จะพาคุณผู้ชม ย่างเบิงอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ย่างเบิง ก็คือเกิดกระแสดราม่าเนาะค่ะ ทางช่องทีวี ทางช่องยูทูบ หลายท่านนะคะ ที่ไอ้พิมพ์ได้เบิงเนาะค่ะ ก็ได้เบิงเขาเจ้าโสกันเนาะค่ะ ว่า อีสานเนาะ เขาเจ้าว่า อันสิกล้าไปอยู่บ่ล่ะ อีสาน สิกล้าไปบ่ล่ะ บ่มีน้ำอาบ บ่มีน้ำกินพะนะค่ะ กะเบิ่งค่ะ <laughs> พิมพ์จะพาเบิ่งเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พิมพ์จะพาเบิ่งว่า อีสานเป็นจั่งใด คนอีสานอยู่กันจั่งใด บ่อาบน้ำบ่ บ่มีน้ำอาบ บ่มีน้ำกินบ่ แม่นอยู่บ่ค่ะ บ่มีน้ำอาบ บ่มีน้ำกิน อันซุมเฮาอันหลายๆ อัน จำนวนหลายๆคน เบิดอยู่ในภาคอีสานนี่ จักล้านล่ะ อยู่ในภาคอีสานค่ะ ซุมเฮาบ่พากันกินน้ำ ซุมเฮาบ่พากัน อาบน้ำบ่ค่ะ อันนี้ก็คือจะให้เบิ่งเนาะค่ะ ถึงว่า บ้านเฮานั่น เดี๋ยวนี้มันไปฮอดไสแล้ว ถนนอันใดเพิ่นก็พัฒนาไปหลายแล้วเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะพาคุณผู้ชมย่างเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งค่ะ ย่างเบิ่งหนทาง อันนี้ทางมานาไอ้พิมพ์เองค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งค่ะ ย่างไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ล่ะทางหัวนาไอ้พิมพ์เด้อค่ะนี่ ทางหัวนาไอ้พิมพ์ คันสิเอิ้นหัวนา อัน เฮาก็มี คันสิเอิ้นหัวนา มันสิด้านบนไหมคะ ด้านบนของอัน ผืนอันที่ดินเฮาไหมคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นหนทางลัดมา อันนี้นาน้องชายดอกค่ะ นาน้องชาย นาไอ้พิมพ์อยู่ด้านในค่ะ กะถ่ายไป นาไผกะถ่ายไปเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่ถ่ายเอาแต่นาเจ้าของดอก ค่ะ นาผู้ใดกะเบิ่งเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เบิ่งซอยกันค่ะ เบิ่งซอยกัน อัน พวกหญ้าพวกนี้มันเกิดขึ้นมาได้จั่งใดล่ะ ต้นไม้ต้นไหลที่เฮาเห็นนี่ มันก็คือเดี๋ยวนี้มันเข้าหน้าฝนเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ถ้าหน้าแล้งก็ธรรมดาละค่ะ ถ้าหน้าแล้งต้นไม้ต้นไหลเฮาก็สิบ่งามดอก แต่ว่า ค่ะ ให้เบิ่งค่ะ ให้เบิ่งหนทางเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ให้เบิ่งหนทางเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งหนทาง ว่าเป็นจั่งใด อันนี้ก็สิมีรถสัญจรไปมาเนาะค่ะ มีรถสัญจรไปมา ทางหลวงชนบทค่ะ สร้างแล้วปีกายนี่ล่ะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สร้างแล้ว เดือนใดเนาะ ประมาณต้นปี ต้นปีนี้บ่ อันนี้พิมพ์ก็บ่แน่ใจข้อมูลนะ <laughs> ก็อยู่กับนี่แหละค่ะ แต่ว่าบางทีหลงลืมแหมค่ะ <laughs> ค่ะ โอ้ ต้นไม้ใหญ่ กกเสียกเนาะค่ะ กกเสียก ย่างเบิ่งหนทาง นี่มันสิเป็นทางแยกออกไป เป็นทางแยกออกไป นำไฮ่นำนาคนเนาะค่ะเนาะ นำไฮ่นำนาเขาเจ้าเป็นหนทาง ทางลูกรัง เป็น เพิ่นเอิ้นทางการเกษตรเนาะค่ะ เป็นทางลูกรังเข้าไปค่ะ นี่จะเป็นทางลูกรังนะคะ ก็สิมีป่าอ้อย มีป่าอ้อยเนาะค่ะ ป่าอ้อยรอบเลยเด้อค่ะ รอบเลย ราคาอ้อยก็บ่ปานใดดอกค่ะ <laughs> ปุ๋ยแพงค่ะ ปุ๋ยแพง ต้นทุนสูงค่ะ ฝากรัฐบาลนะคะเนาะ ฝากรัฐบาลดูแลประชาชนชาวไร่ชาวนาเฮาแหน่เด้อค่ะเด้อ ปุ๋ยอัน คือจั่งแพงขึ้นนะ ราคาอ้อยก็คือจั่งถอยหลังแท้น้อ สมัยก่อนนี่เนาะค่ะ ตั้งแต่ไอ้พิมพ์น้อยๆเนาะค่ะ ตั้งแต่ไอ้พิมพ์เป็นเด็กน้อยแหมค่ะ สมัยก่อนนี่จะ ทางเส้นนี่มันเป็นทางโพแหมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ทางโพคือทางหยัง ทางโพก็คือทาง จะว่ามันบ่ทันเป็นทางลูกรังเนาะค่ะ มันเป็นทางการเกษตรล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ บ่มีลูกรัง บ่มีหยังเด้ค่ะ ก็ชาวบ้านเพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมา ก็เป็นหนทาง เป็นขี้ดินขี้ดอนธรรมดาล่ะค่ะ ทางบ้านไอ้พิมพ์เอิ้นทางโพค่ะ ก็บ่มีหินลูกรัง บ่มีหยังเด้ค่ะ สมัยก่อนไอ้พิมพ์ก็เกิดทันอยู่เด้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เบิ่งเอาเนาะค่ะ โอ้ย ไอ้พิมพ์เห็นหนทางแล้ว ไอ้พิมพ์ขนลุกแหมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไอ้พิมพ์ขนลุก เห็นหนทางแล้ว อ่อนซ้อนค่ะ อ่อนซ้อนหลาย แถวนี้สมัยก่อนนั่น นาอ้ายพิมพ์เขาเจ้าเอิ้นโคกใหญ่เนาะค่ะ โคกใหญ่เขาเจ้าก็จะเอางัวเอาควายมา งัวควายมาเลี้ยงเนาะค่ะ เป็นฝูงบักใหญ่ ฝูงละ 40 50 โตพุ้นเด้ค่ะ แถวนาอ้ายพิมพ์นี่เป็นป่าเลี้ยงงัวเด้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แถวป่าอ้อยนี่ แถวป่าอ้อยที่เหลียวเห็นนี่ กะบ่แม่นป่าอ้อยเด้ค่ะ สมัยก่อน พ่อใหญ่เฒ่าเพิ่นซาวเฮ็ดนาเป็นป่าไม้เด้ค่ะ เป็นป่าไม้ พ่อใหญ่เฒ่าเพิ่นซาวเฮ็ดนาเนาะค่ะ อันนี้ฟังจากพ่อกับแม่เว้าให้ฟังเด้ค่ะ ความรู้นี่พ่อกับแม่เว้าให้ฟัง แต่ว่าตอนอ้ายพิมพ์จำความได้ก็คือเป็นนาแล้วค่ะ เป็นไฮ่นาค่ะ แถวนี้ เดี๋ยวนี้ก็จากไฮ่นา ด้านบนก็คือเฮ็ดไฮ่อ้อยค่ะ ส่วนที่เป็นนาก็ที่ลุ่มนะคะเนาะ ที่ลุ่มน่ะจะเฮ็ดนา ที่ลุ่มจะเฮ็ดนา แต่ว่าทางโน้นทางดอนไหมคะ ทางโน้นนี่จะเฮ็ดอ้อย ใส่อ้อยใส่มันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ กะเนื่องจากกระแสดราม่าที่เขาเจ้า <coughs> โสกันเนาะค่ะ เขาเจ้าโสกันว่า อีสานน่ะ สิกล้าไปอยู่อยู่บ่ <laughs> น้ำก็บ่มีอาบ น้ำก็บ่มีกินพะนะค่ะ โอ้ยเนาะ เว้าเป็นตะลิโตนซุมเฮาเนาะค่ะ เว้าตะลิโตนคนอีสานเฮาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เว้าเป็นตะลิโตนให้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ <laughs> บ่มาก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ บ่มาก็บ่เป็นหยังเด้ค่ะ คนเมืองกรุงเมืองหลวง แต่ว่าถ้ามาอยู่ ถ้ามาก็ปรับตัวหลายค่ะ ก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นสิอยู่ได้พอเดือนพอปีบ่ ก็บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะ คนชาวอีสานเฮาน่ะ ถูกฝึกมาให้ต่อสู้ดิ้นรนนะคะ หาอยู่หากิน คันลงท่งนี่ได้แนวกินโลดเด้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ บ่ได้ซื้อค่ะ คันลงท่งนี่ได้โลด ได้แนวกิน อยากลบคำด้อยค่าเนาะค่ะ เอิ้นว่าด้อยค่าก็ได้ค่ะ เอิ้นว่าเขาเจ้าด้อยค่าคนอีสานก็ได้เนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าด้อยค่าคนอีสาน แต่ว่าอีสานเฮานั่น ถ้าว่าแล้ง หน้าแล้งก็แล้งอยู่ละค่ะ แต่ว่าหน้าฝนนี่ติ ซุมื้อมันก็มีห้วย มีโครงการโคกหนองนา มีห้วย มีฮ่อม มีบึง มีฝายเก็บน้ำเด้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แม่นหน้าแล้ง เขาเจ้าก็มีบ่อเก็บกากน้ำค่ะ อีสานบ่มีน้ำอาบ อีสานบ่มีน้ำกิน อันนี้จักสิว่าจั่งใดเนาะ คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมคิดว่าจั่งใดค่ะ คิดว่าจั่งใด